บียอนด์โปรตีนดีพลัสโปรตีนมีดี เป็นโปรตีนจากพืชที่รสชาติอร่อยมากค่ะ เพราะปกติเนี่ยเป็นคนชอบทานนมถั่วเหลือง แต่รสชาติไม่ได้แบบนี้เลยนะคะ ของเรานะอร่อยมากค่ะ
โปรตีนที่อร่อยที่สุดใน 3 โลกเลย เหมาะกับคนทุกคนที่คุณรักค่ะ
ดื่มง่ายไม่ฝืดคอค่ะ อร่อยกลมกล่อมมาก
พอรู้ว่ามีโปรตีน มีวิตามิน และพืชหลาย ๆ ชนิด เลยทำให้ผมเนี่ยอยากดื่มโปรตีนดีพลัสทุก ๆ วันเลยครับ
ได้ดื่มแล้วค่ะ อร่อยมาก และอยากดื่มทุกวันเลยค่ะ
กลิ่นแอลมอนด์วอลนัทหอมมาก
โอ้โห กินแล้ว clean มากเลยครับ
ตัวช่วยลดหุ่นมาแล้ว หิวถ้าไม่อยากอ้วน ต้องซองนี้เลย
เด็กๆกำลังโตให้ดื่มโปรตีนแบบนี้มีประโยชน์กว่าน้ำหวานแน่นอน
เช้าเช้าซองเดียว ดื่มง่าย ได้สารอาหารครบถ้วน
ชงง่ายละลายง่ายค่ะ เนื้อสัมผัสคือดีมากอะ
ตั้งแต่ดื่มโปรตีนมา นี่คือโปรตีนที่อร่อยที่สุดเลยครับ
เจอแล้วค่ะ ตัวช่วยเสริมอาหารโปรตีน D+ ค่ะ
โปรตีนที่ลูกๆทุกคนต้องได้ทานครับ มีประโยชน์และมีดี
บอกเลยนะคะว่าปกติเป็นคนที่ไม่กินโปรตีนเลย และไม่เคยกินโปรตีนด้วย แต่วันนี้โหมันหอม อร่อยและบอกเลยนะคะว่าอยากกินทุกวันเลย
ได้ตัวช่วยออกกำลังกายแล้วครับ คราวนี้หุ่น fit firm ดีแน่
Beyond Protein D Plus โปรตีนมีดี ดีทุกวัย ดีทุกวัน